สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ จะต่อใบขับขี่รถยนต์สาธารณะได้ยังไง วันนี้เราก็มีขั้นตอนในการจองคิวต่อใบขับขี่รถยนต์สาธารณะมาฝากกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกต้องมีแอป DLT Smart Queue ก่อน หลังจากนั้นเลือกเขตที่เราสะดวกไป หากต่อแบบจักรยานยนต์ให้เลือกเมนูแรก แบบรถยนต์ให้เลือกเมนูที่สอง แต่ต้องผ่านการอบรมจาก e-learning มาแล้วนะครับ พอกดเข้าไปก็จะเจอกับหน้าตาปฏิทินดังรูปนะครับ หากมีปุ่มกลมๆสีดำแปลว่ายังว่างอยู่ หากเป็นสีเหลืองคือคนเต็ม ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นวันหยุดนะครับ เลือกวันที่เราสะดวกเลย หลังจากนั้นก็มาเลือกเวลาและกดยืนยันการจองนะครับ เท่านี้การจองคิวต่อใบขับขี่รถยนต์สาธารณะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ